สวัสดีครับทุกท่านที่ติดตามและที่ดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก อยู่กับเพจและช่อง YouTube อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ด พบกันทุกวันศุกร์กับวันนี้ 6 สิงหาคม 2564 หลายท่านอาจจะประสบพบเจอปัญหาโรคระบาด ที่ทำให้ไม่สามารถออกไปขายน้ำอ้อยสดได้ในช่วงนี้ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปให้ได้ อาจจะปรับเปลี่ยนรูปแบบ การขายจาก ที่เคยขายตลาดสดหรือข้างทางเปลี่ยนมาเป็นขายแบบ ส่งในพื้นที่รัศมีไม่เกิน 5-10 กิโลเมตร ในหมู่บ้านและพื้นที่ใกล้เคียง ที่เราสามารถส่งได้อาจจะบวกค่าบริการ ตามขั้นต่ำหรือถ้าสั่ง 200 บาทขึ้นไปส่งฟรีกี่กิโลเมตรที่เราคุ้มและลูกค้าพอใจ ต่างฝ่ายต่างได้ประโยชน์กันทั้งคู่ เก็บฐานลูกค้าเข้ามือถือ ผ่านเพจ เฟสบุ๊ค ไลน์ ก็น่าจะช่วยประคองให้ผ่านพ้นวิกฤตช่วงนี้ไปได้ ไม่มีฝนที่ไหนจะตกข้ามเดือนข้ามปีวิกฤตโรคระบาดก็เช่นเดียวกัน ฟ้าที่ ปิดมืดมิดอีกไม่นานฟ้าก็ต้องกลับมาสว่างมีแดดสดใสอีกครั้ง อย่างแน่นอน ส่วนวันนี้จะมาแนะนำสำหรับท่านที่ต้องการปลูกอ้อยคั้นน้ำให้ได้ลำใหญ่แต่กอดี ลำหนึ่ง 4-5 โลก่อนอื่นต้องมีดินที่ดี ดินที่ดีคือ สำหรับปลูกอ้อยคั้นน้ำไม่เหนียวจัดและเป็นทรายจัดจนเกินไป ก็สามารถปลูกอ้อยคั้นน้ำได้แล้ว เมื่อมีดินที่ดีต่อมาต้องมีระบบน้ำ ที่สามารถให้อ้อยได้ตามช่วงอายุที่อ้อยต้องการอาจจะมีแหล่งน้ำใกล้เคียง ที่ปลูก หรือน้ำสระ น้ำบาดาลน้ำประปา มีการจัดการระบบน้ำที่เหมาะสมเมื่อมีดินมีน้ำ ก็ต้องมีสารอาหารที่จะให้อ้อยนั่นคือปุ๋ย ทั้งปุ๋ยอินทรีย์และเคมีก็ต้องให้ตามช่วงอายุ ให้ธาตุอาหารให้ถูกต้อง กับการเจริญเติบโตรู้ว่า 1-2 เดือนต้องใส่ปุ๋ยสูตรอะไร 3-4 เดือนต้องใส่ปุ๋ยสูตรไหน 5-6 เดือนใส่ปุ๋ยตัวไหน หากท่านมี 3 อย่างที่กล่าวมา ทั้งดินน้ำธาตุอาหารสิ่งสุดท้ายที่ต้องมีคือการดูแลเอาใจใส่ที่ดี นี่คือสิ่งที่จะทำให้อ้อย ของท่านมีลำใหญ่ยาวน้ำหนักดี หากต้องการคำแนะนำก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์และ ID ไลน์ด้านล่างได้เลยครับ สำหรับวันนี้ก็ ช่วงแรกก็พาดูอ้อยที่ในที่ทำงานนะครับ เป็นสถานที่ทำงาน ในประปานะครับ ส่วนนี้ก็เป็น ที่สวนอ้อยที่ เราพามาชมประจำนะครับ ก็สามารถจะแบ่งพันธุ์ได้แล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิป ให้อ้อยคั้นน้ำร้อยเอ็ดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ